สวัสดีค่ะ ชนันทร พิชยาพานุพันธ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีบทวิเคราะห์ของตัว CPALL นะคะเอ่อมีการประมาณการนะคะ งบของไตรมาสที่ สาม นะคะสำหรับไตรมาสที่ สาม เองนะคะ เราคาดว่ากำไรเนี่ยจะติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ แต่เติบโตเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ year on year ด้วยกันนะคะ ในภาพของ Q on Q ที่ติดลบเนี่ยก็คงต้องบอกว่าเป็นฝั่งของเรื่องของตัวสภาพอากาศนะคะ ก็ถ้าเราเทียบไตรมาส สาม ของปีนี้นะคะ กับไตรมาส สอง ของปีนี้ก็ปกติแล้วก็ไตรมาส สาม เป็นช่วงของหน้าฝนนะคะ ก็จะทำให้พวกกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการชะลอตัวลงไปบ้างนะคะ ในขณะที่ถ้าเราเทียบไตรมาส สาม ของปีนี้นะคะ กับไตรมาส สาม ของปีที่แล้วเนี่ยเอ่อก็ถือได้ว่าอาจจะยังมีปัจจัยที่ยังกดดันอยู่บ้างนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของตัว sentiment ในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ เนื่องจากปัญหาทางการเมืองก็ถ้ายังพอจำกันได้นะคะในช่วงไตรมาสที่ สาม ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะยังมีเรื่องของเอ่อการยังไม่ได้นายกคนใหม่ที่เรียบร้อยดีนะคะ แล้วก็อันที่สองเองเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยยังหดตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าเทียบในช่วงของไตรมาส สาม ปีนี้กับไตรมาส สาม ปีที่แล้วนะคะ ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยติดลบถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ด้วยกันค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่กระทบหรือว่ากดดันอีกหนึ่งปัจจัยสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของฝนนะคะ ก็ถ้าเทียบไตรมาส สาม ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยหน้าฝนก็เรียกว่าค่อนข้างจะมาเร็วนะคะ แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยเราเจอพายุหลายลูกเช่นเดียวกันนะคะเอ่อก็เลยทำให้ถ้าเรามองเรื่องของตัว same store sales growth นะคะ หรือว่าอัตราการเติบโตของยอดขายจากสาขาเดิมในช่วงของไตรมาสที่ สาม นี้นะคะ ก็น่าจะอยู่ในลักษณะของ flat นะคะ หรือว่าก็ไม่ได้บวกไม่ได้ลบอะไรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ CPALL เองเนี่ยเราก็มองว่าเขายังมีความสามารถนะคะในเรื่องของเอ่อการเพิ่มอัตรากำไรขั้นต้นของเขาได้ดีนะคะ จากการที่เขายังคงมีการนำเสนอพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นสินค้าพร้อมทานแล้วก็สินค้าพร้อมดื่มหรือว่า ready to drink กับ ready to eat นะคะ ก็ทำให้ตัวภาพของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยยังพอเติบโตได้รวมกับเรื่องของการขยายสาขาของเขาที่ยังคงทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยส่งผลให้ถ้ามองในกำไรของการเติบโตของกำไรในมุมของ year on year นะคะ ก็ยังคงสามารถเติบโตได้อยู่นะคะ outlook มองต่อไปในไตรมาสที่ สี่ นะคะ เรามองว่าเป็นส่วนของ High Season นะคะ ก็เอ่อเป็นช่วงของเทศกาลเฉลิมฉลอง แล้วก็มีวันหยุดยาวนะคะ ก็น่าจะส่งผลให้ตัวกำไรเองเนี่ยสามารถเติบโตได้ในลักษณะของ Q on Q นะคะ ในส่วนของ Outlook ปีหน้าเองเนี่ยเราก็ยังมองว่าน่าจะยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ จากสภาพเศรษฐกิจที่เอ่อในในส่วนของที่มีconcern ต่างๆเนี่ยน่าจะ ผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วนะคะ เอ่อ ในฝั่งของ valuation เองเนี่ย CPALL เนี่ยมีการซื้อขายอยู่ที่ เอ่อ เทียบ พี อี เนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก เท่านะคะ คิดเป็นลบสอง เอส ดี ของค่าเฉลี่ยของตัวมันเองในอดีตนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น valuation ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะคะ เมื่อเทียบกับตัว ซี พี Extra ที่มีการซื้อขายกันบน พี อี ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เท่าด้วยกันนะคะ สำหรับ rating ของ CPALL เนี่ยเราจึงยังคงแนะนำ rating เป็น outperform นะคะ target price อยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถหาอ่านได้ในฉบับเต็มนะคะ ในเว็บไซต์ของ KGI ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ